ใส่เกียร์ไม่เข้าใช่ไหมตาล
ใช่ครับ
เวฟร้อยสิบไอ สองพันสิบเก้าเดี๋ยวนี้เนาะ
เหยียบ ใช่เหยียบฟรีคานไม่ได้ สปอร์ตข้างใน
เหยียบเกียร์ใส่เกียร์ไม่เข้านะครับ ต้องรื้อดูนะครับว่ามันเกิดอะไรนะครับ แข็งเป๊กเลย ถอดมาดูนะครับ ไม่ทราบว่าน้องๆเขาทำอะไรกันมานะฮะ น้ำมันเครื่องก็ไม่เยอะด้วยนี่เนาะ
น่าจะเครื่องหนักเพราะน้ำมันเครื่องด้วย
ดูดสดอีกต่างหาก ว่าแล้ว สปริงแต่ง ใช่ไหม สปริงแต่งทีนี้มันแข็งลูกปืนรับไม่ได้ นี่นะครับ สาเหตุนะครับอันนี้อันนี้ใส่ของ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้ามาแล้ว
ร้อยยี่สิบห้า
อ่า ชุดเสื้อคลัตช์หลังคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าแต่ไม่ได้ใช้ คลัตช์มือ ใช่ไหม อ่าเป็นร้อยยี่สิบห้าธรรมดาทั่วไป ร้อยยี่สิบห้า เอส ร้อยยี่สิบห้า อาร์ นี่ ผลเสียนะครับตามมานะครับลูกปืนแตกนะครับเนื่องจาก แรงกดนะครับมันต้องกด เยอะเนื่องจากว่าสปริงตัวนี้มันแข็งนี่เป็นสปริงแต่งหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว อ่านี่นะครับแตกหมดนะครับ
เราไม่อยู่ มีกิบอะไรมาไม่รู้
ไหน เออกิบกิบนี้หลุด น่าจะกิบนี้หลุดด้วยอ่ะรื้อมา
เอาง่ายเลย
อ่อนเลยใช่ไหมเบาเลยใช่ไหม
นิ่มเลยได้
หายใช่ไหม
ใช่ครับหายสอง
เมื่อกี้เมื่อกี้หล่นอันหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับนี่ครับ
เออ
อ๋อนี่เจอแล้ว
เออเอามา โอ้กิบเกือบหล่นหายหมดเลย
นี่ครับ
หล่นไปสองตัว
หลุดสองตัว
อืม ไหนเอาชามคลัตช์มาดูนะ เฮ้ยเอาไอ้ไอ้นี่มาดูก่อนชามนี่มาดูก่อน
ครับ
อันนี้ ใหม่หรือเก่าเก่า ตัวเก่าเนาะ
ใช่
ในนี่แหละ โอ้
เออโทรไปนะ
หมดเกลี้ยงนะ ให้เอาชามนั่นดู ชุดคลัตช์มาดูอ่ะการแยกออกมา หกตัวเลยนะครับฮะสปริงครัช สีทองซะด้วย ยังไม่รู้สักตัวสิโอ้
ยังแข็งครับ
โห
กดไม่ลงเลยครับ
เป๊กเลย อ๋อ
กดไม่ลงเลย
อือ อือ
กดไม่ลงเลย
จริงๆใส่สามตัวก็พอละมั้ง
ใช่แล้วใส่สปริงเดิม
สามตัว
สามตัว
เออเอาไอ้ตรงรูน็อตอะใส่สปริงแต่งไอ้ไอ้ตัวไม่ใช่รูน็อต
ใส่สปริงเดิม
สปริงเดิมโอ้อันนี้สปริงแข็งเกินไปนะครับ
แทบไม่ลง
เออ เออแข็งเป๊กเลย โอ้ดูดูคลัตช์เป็นยังไงมั่ง ไม่น่ามีปัญหาหรอกเนาะ อ่ะเดี๋ยวค่อย รอถามเจ้าของเขาก่อน เพราะถ้าใส่ไป หกตัวเหมือนเดิมเนี่ยรับรอง
ลูกปืนได้อีกรอบหนึ่ง
ลูกปืนเละลูกปืนแตกอีก
นี่ครับเศษซากลูกปืน
แน่นอน อใช้ได้ไม่นานหรอก ลูกปืนเบอร์หกสองศูนย์ศูนย์ หกสองศูนย์ศูนย์
แตกครับ
ใส่สปริงแต่งสามตัวสปริงเดิมสามตัวก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ไม่ไหว
อันนี้มันแข็งเกิน
เออถ้าใส่ไป
อันมือ
หกตัวเหมือนเดิมนี่ น่าจะไม่นาน
ขนาดมือยังกดไม่ได้
แตกๆอีกลูกปืน อ่ะยังไงก็ ไปถามเจ้าของเขาดูเนาะ เลิกเรียนก่อน